ไปได้เยอะ
ถูกกันเยอะไหมแถวเนี้ย
ใครได้เยอะสุด
ใครได้เยอะสุด
แล้วคุณอยู่คนใดเยอะสุดอยู่นู่น
อยู่บ้าน บ้านอะไรนะบ้าน ดงน้อย
อันนี้ร่วม
แม่ค้าบ้านดงน้อยใช่ไหม
อันนี้ร่วมสมทบทุน
แม่ค้าบ้านดงน้อยใช่ไหม
ที่คนที่เขามีโชคเนี่ยที่เขามีโชคก็
โอ้นี่
ร่วมกันสมทบทุน
มันก็ถูกเลขเขาเองด้วยเขาถูกเลขล่างด้วย
อ๋อแล้วครั้งนี้มันชนกัน
เขาได้สอง
มันชนกันมันชนกัน
เขาได้
บนทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนข้างล่าง
อืม
รวมกันได้140บ่140
หัวเขาได้1,600 1,600
เออ1,600
สมทบด้วย
อืม
นี่มาอีกแล้วมาร่วมกันสมทบสร้าง
นี่สมทบอยู่นี่
อยู่นี่จ้า
จะสร้าง
จะสร้างอันนี้ก็ได้
หลวงตาสมทบเลยเด้อนี่หลวงตา
คนละเล็กคนละน้อยนะครับวันนี้
รางวัลที่หนึ่งเด้อเลยสามโต้น้ำไปพูนงวนนี้น้ำปลาน้ำปลาไปคุยไปยัง
ขอ สามตัวรู้ยังนี่อาจารย์ให้อะไร
พูดแล้ว
ฮะ
เอาไปลอตเตอรี่ไปแล้วใบหนึ่ง
เดี๋ยวจะ
ใบอะไรเลขอะไร
ไป
เน้นย้ำอีกเนาะวันที่ตั้งเนาะเดี๋ยวจะให้อีกเนาะ
เดี๋ยวมาดูอีกที
คอยดูได้ครั้งนี้มันจะเคลื่อนอันนั้นว่ามันจะได้ตัวเก่าไหม
พอแล้วแค่นี้แหละ
เป็น
เป็น ศาลเก่าเนาะ
ศาลเจ้าที่ครับเป็นศาลเจ้าที่
เจ้าที่
ครับ
แล้วเขา
ศาลเก่า
ถูกหวยที่นี่เยอะบอกงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็พระอาจารย์ท่านบนไว้ แล้วก็ท่านถูกนะ
อืม อ่า
ครับแล้วว่าจะทำศาลให้ใหม่
อืม
ครับ ถูกรางวัลที่5ถูกท้าย3 ตัวถูกหวยบนดินก็เป็นพัน
ถูกรางวัลที่ หวยบนดินด้วยสามตัวด้วย
ครับ
รางวัลที่ห้าด้วย
ครับ
โอ้ถูกหลายเลย
<laughs>
เขาถูกเลขอะไรงวดที่แล้ว
ก็87 8778
8778
ครับ3ตัวก็778
778แต่สามตัวนี้ถูกตรงหรือถูกโต๊ด
ครับ 3ทั้ง3ตัวนี่โต๊ด
โต๊ด
ครับโต๊ดแล้วก็ลอตเตอรี่ด้วย
อืม ชาวบ้านถูกเยอะไหมพี่
เยอะอยู่ครับ
ถูกเยอะอยู่
ผมก็ถูกเหมือนกัน
พี่จะถูก
ถูกเหมือนกันผมฝันว่ารถไอ้น้ำแข็งคว่ำนะ
โอ้ อ๋อ
ทีนี้ ตื่นมาตอนเช้าก็มันวิ่งมาในวัดหรือมาเอาถัง
อ๋อ
ครับผมก็วิ่งออกมาดูทะเบียนรถมันก็82778ครับ
อ๋อ82778
ครับก็เลยบอกพระอาจารย์ทีนี้ก็ตรงกันเลยทีนี้
ตรงกันกับเลขพระอาจารย์เลย
ครับ ครับตรงกันเลย
อืม
ก็เลย
เห็นได้ข่าวว่าชาวบ้านเยอะ
ถูกกันเกือบทุกคน
ชาวบ้านถูกหลายสองสามหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
นะก็เห็นทางบ้านอะไรนะบ้านฝั่งโน้นบ้านอะไร
ฝั่งนู้นมันลงน้อย
บ้านดงน้อยดงน้อยก็ถูกเยอะเนาะ
น้อยก็ถูกเยอะ
ไอ้เจ้าของร้านค้าถูกพันพันคูณพันนะ
ครับ
ฮะ เอาได้ไปหลายแสนอยู่
ครับ
อืม
พวกผมถูกเกือบทุกคน
อืม ถูกเกือบทุกคน
ครับครับ7 คนถูกไม่ถูกอยู่คนหนึ่ง
อืม อ่ะ
ครับ
ที่นี่ถูกไปกี่งวดแล้วถามจริง
พระอาจารย์น่าจะ สามงวดแหละ
สามงวดแล้ว
ครับเต็มเต็มนี่น่าจะสามงวด
อ๋อสามงวดแต่งวดที่สามนี่ที่ผ่านมานี่จะ
ครับ ครับจะครับ
แบบ จะมาก
จะมากเลย
อาจารย์นี่แกฝันหรือว่าไง
ฝันท่านพูดผมฟังว่ามีคนมาวัดเยอะ
อืม
ครับมีคนมาวัดเยอะเขามอบของมอบอะไรให้นะ
อืม
ทีนี้ก็เลขที่วัดก็78
78
ครับท่านก็ซื้อเอาตามเลขที่วัด
ซื้อตามเลขที่วัดด้วย
ครับ
อืม
ลอตเตอรี่นี่น่าจะเกือบ40 ใบ
เกือบ40ใบ
ครับ78นี่ครับ
อ่า อืม
ครับ
อันนี้ก็คือจะเริ่มทำศาลกันทำตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับทำตรงนี้เลย
รื้อออกแล้วทำเลยใช่ไหมทำขึ้นใหม่
ครับผม น่าจะ
ทำแบบไหนแบบทางนู้นป่ะ
อยาก ครับแบบศาล
อ๋อแบบศาล
แม่ตะเคียนครับตายาย
เจ้าแม่ตะเคียนแต่ศาลตายาย
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้พระอาจารย์ท่านฝันยัง
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันท่านนั่งอยู่นู่น
ฮะ อ๋อท่านนั่งอยู่นู่น
นั่ง ครับผม
เราไม่กล้ายังไม่กล้าไปถามพระอาจารย์
ครับยังไม่กล้าถาม
แล้วพระอาจารย์ท่านบอกเลขบางอย่างตอนนี้
ผมไปส่งท่านไปบ้านนลุงท่านว่า588มั้ง
ไปส่งท่านไปบ้านนารุ่ง
ครับไปเสียภารกิจ
อืม
ศพให้หลวงพ่อวัดบ้านหนองเหล็ก
อืม
ครับท่านบอกว่าอะไร588มั้ง
588
ครับ
โอ้ อาจจะเป็นกันนี่เนาะ
อืม
588
ครับ
แต่ท่านยังไม่ได้บอกว่าท่านฝันทางไหน
ครับท่านยังไม่ได้บอก
อืม แล้วนี่อันนี้ก็วันนี้เขาทำพิธีขอเลขหรือเปล่าหรือว่า
ไม่นะครับ
ตั้งแต่ศาลอย่างเดียว
คือมาตั้งเสาขึ้นเฉยๆ
ตั้งแต่เสาขึ้นแล้วก็ก่อทำ
ครับผมแล้วก็ให้เสาขึ้นก็ให้ช่างเขาทำ
ช่างทำ
ครับผม
แต่เลขยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
ต้องไปถามชาวบ้านอีกเพิ่มเติม
ครับ
อะไรนะเมื่อกี้588
588
588
ครับ
นะครับ เลข แต่ ก็เดี๋ยวอีก 2-3 วันเขาเสร็จเขาก็จะขึ้นใช่ไหมพี่
ครับผม
อืม
ถ้าเสร็จแล้วถ้ายังไงก็จะโทรไปบอกแล้วเพราะว่ามาบ้านพี่นี่ทุกมาบ้านพี่ป๋องเกือบทุกวัน
อืม อืมอืม
ครับ
ครับ
น่าจะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ครับ
ให้น้องชัดชัยที่ไหนนี่เหมือนศาลยายตา
อันนี้ที่ โรงเลื่อยไปเอาแบบมาจากโรงเลื่อย
อ๋อแบบมาจากลงด้วย
ครับ
อันนี้ก็อาจารย์จะทำประมาณนี้
ครับผม
ให้กับ เขาเรียกศาลอะไรตรงนี้
ศาลเจ้าที่
ศาลเจ้าที่
ครับผม
อ๋อจะมีศาลเจ้าที่ศาลตายายแล้วก็มีศาลตะเคียน
ครับผม ครับผม
ที่นี่ งวดนี้อาจารย์ได้ อะไรยังครับ
ก็ห้า
ฝันอะไร
วัน ว่าเป็นทางหมด
ฝันว่าเมนพัง
ครับ
เมนที่วัดนะครับ
ครับแต่พศมัน5547
พศเมนนะพศเมน547เมนตรงนี้ใช่ไหมครับข้างหลังเนี่ย
ใช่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 
อ๋อฝันว่าเมนพัง
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ที่ ได้3 ตัวเนี่ยอาจารย์ฝันว่าไง
ก็ฝันเกี่ยวกับวัดว่ามีโยมเข้ามาทำบุญในวัดหลาย
มีโยมเข้ามาในวัดเยอะเลย
ครับผม
อืม
อืม
โอ้กาก็ร้อง แล้วอาจารย์ตีเลขยังครับ
ก็ งวดก่อนตี78แต่วันนี้ยังไม่ได้ตี
งวดก่อนตี78
ครับเล่น78ตัวเดียว
78ตัวเดียว
อืม
แต่งวดนี้ยัง
ให้แม่กำลังจะดู
ก็กินไปแม่เขาจะได้ดูว่าแม่กินข้าว
เขาเรียกว่าถูกทั้งหมู่บ้าน
เนี่ย
เออ
บ่หมดหมู่บ้านดอก
เมิดหมู่บ้านดิ
เหลือคนบ่ได้ซื้อ
เหลือ
อ๋อมีคนมาได้ซื้อ
คนไม่ได้ซื้อก็ไม่ถูก
ไม่ถูก
ที่คนเขาไม่ค่อยชอบใช่ไหม
เขาไม่ชอบเลข
อืม
อืม
ผ่านมาวันนั้นเขาไม่ชอบ บอกเขาอยู่แต่เขาไม่ชอบ
อืม
ลงแล้วค่ะ
แล้วงวดนี้มีตัวเลขอะไรบ้างยังครับ
วันนี้ก็เลย ซื้อกันไว้547กันไว้ก่อน
กันก่อน 547อ๋อต้องไปหาซื้อไว้ก่อนไงเดี๋ยวหมดก่อน
กันก่อน
เดี๋ยวตอนตั้งศาลนี่จะเอามาใครมาขึ้นไหม
ขึ้นแล้วเนาะ
ก็มีอยู่
เป็นพิธีเนาะประมาณกี่วันครับ
นี่อยู่
ก่อนหวยออกเนาะ
ก็ต้องให้ศาลเสร็จปุ๊บขึ้นเลยหาวันขึ้น
อืม ครับ
มันขึ้นเดี๋ยวจะ
ก็หาวันขึ้น
มาตั้งหน่อย
เอาแล้วเห็นอาจารย์บอกพี่นั่นน่ะพี่นั่นบอกว่าอะไรนะ588เหรอได้มายังไง
อันนี้ไม่รู้นะรู้588ไม่รู้
อ๋อ ก็มีแล้วก็แต่มี547
ปี547
547ตอนนี้ได้แล้ว547แต่ยังไม่แน่นอน
แต่นี่ก็ซื้อไว้แล้ว547
อ๋ออาจารย์ซื้อไปแล้ว
ครับ
547ซื้อลอตเตอรี่ป่ะอาจารย์
ครับผม
ซื้อกี่ใบงวดเนี่ย
ก็เฉพาะ547 11ใบ
547ซื้อไปแล้ว11ใบ
ครับผม
อืม
แต่ตัวกลับก็4ใบ
อืม แต่ก็คือซื้อเลขความฝันใช่ไหมฝันว่าเมน
ครับ
พังหมดเลย
ครับแล้วก็ฝันว่ามีโยมเขาเอาเงินมากองไว้ให้เลย
อ๋อญาติโยมเอาเงินมากองไว้เลย
หมดแน่
เยอะไหมครับได้นับไหม
เยอะอยู่
ดูของพระอาจารย์ก่อน ได้มากี่ใบ นี่547
อันนี้ออเดอร์ไปก่อน
อันนี้ออเดิร์ฟ547
แล้วก็ จะมาตอกย้ำทีหลัง
อืม
เพราะในส่วนนี้นะ
อันนี้กี่ใบถัดนับให้พี่หน่อยสิกี่ใบ
2 4 6 8 8 8 9 10 11
11ใบ
11ใบทั้งหมด
11ใบนะครับ อ่ะก็ลองไปดูกันถ้าชอบก็ ลองซื้อถ้าชอบก็
อันนี้ตั้งต้นก่อนนี่ตั้งต้นตรงนี้เขาเรียกว่าตั้งต้นตรงนี้
ตรงนี้ ตั้งต้น
เพราะว่าได้กล่าวไว้ว่าใช่ไหมครับ
ครับผม จะสร้างให้ท่าน
ถ้าจะสร้างให้ท่านก็
ใช่กล่าวไว้ว่า
ครับผม
อืม
อันนี้คือเป็นความชอบนะแต่วันที่ตั้งเสร็จสร้างเสร็จก็เราจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
ว่ามันจะโดนใจตรงกันไหมก็ต้องรอนะท่านผู้ชม
อ่า เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับต้องรอ
อันนี้เอามาปุ๊บฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เลย
ถ้า
อ๋อฟัน ซื้อมาเลยก็ฝันว่า
ใช่ครับ คือเสี่ยงก่อน
มีชาวบ้านเอาเงินมาให้เลย
ใช่
โอ
คือซื้อ้มาแล้วก็เสี่ยง
ซื้อมาก็เสี่ยงร่วมกันทำบุญนะครับชาวบ้านร่วมกันทำบุญก่อน เดี๋ยว แอดมาแล้วแอดก็ร่วมทำบุญไปอ่ะ ร่วมทำบุญให้น้องชัดชัยไปร่วมทำบุญให้หน่อย สาธุสาธุสาธุอ่ะ
ไปนะเอ็ดบ้านเราอันนี้เมนแต่งรุ่นจะละดู
ไปร่วมทำบุญให้
ไม่มากเราก็ร่วมอิฐหินปูนทราย
ตามาแล้วมี เมื่อเช้าไปซื้อ M100 มีแบงค์ร้อยใบเดียวซื้อ M100 หมด
อันไหนก็ได้หมดเลย5
ไปขวดหนึ่ง
บาท10 บาท
แล้วแต่
ให้น้องชัดชัยทำบุญแทนนะครับ ก็ทำบุญร่วมกันนะครับ ได้มากได้น้อย มาแล้วก็เห็นเขาทำบุญก็อยากทำบุญนำเขาแหละเนาะ
งวดนี้ได้มากอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าคนนี้ได้เยอะ
เจ้าบอกเอาหมูมา ไม่ได้ซื้อกับเขา
เอามูมาเห็นหยัง
เอามาถอยสมทบเลยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวก็มา <laughs> เดี๋ยวจากงวดนี่ก็มาเต็มวัดนี่แหละ <laughs> อย่าพึ่งเหอะ
ห้ามเกิน50 คน
พักโควิดก่อนพักโควิดก่อน
เกินได้แต่อยู่คนละมอง
อาจูนู้น50อันนี้50 50
นี่ก็ ซื้อทรายซื้อปูนมาแล้ว
ครบหมดแล้วครบหมดแล้ว
อ๋อ ทำตรงนี้
นี่ไงเขาก็จะเป็นซาก
เตรียมจะทำตรงนี้
ใช่ใช่ ซากขยายหมายถึงขยาย ก่อนหน้านี้มันจะเล็กๆอันนี้ก็จะขยายขึ้นมา พอมีโชคแล้วก็ขยายให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้
ทำใหม่ เดี๋ยวก็เอาอันนี้ออกอีก
นะ ใช่ แต่ถ้าท่านให้แม่นอีกก็ท่านผู้ชมอาจจะได้มีโชคลาภด้วยนะประมาณ
ครับก็ที่อาจารย์ท่านพูดนะครับที่นี่นะครับก็คือ ได้ ถูก ที่3ตัวนะคือฝันว่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านมาร่วมกันเต็มทำบุญเต็มวัดนะครับก็เลยไปซื้อบ้านเลขที่ของวัดนะครับ ก็คือ87นะครับ ทีเนี้ยนะครับก็ฝันนะฝันว่า เมนเนี่ยพังนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเมนนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูเมนครับว่าเมนเนี่ยสร้างเมื่อปีไหนนะครับ สร้างเมื่อปีไหนพระอาจารย์ก็เลยไปซื้อนะก็เลยไปจัดมานะครับเนี่ยนะครับสร้างเมื่อปีไหนนะครับ อันนี้นะครับ สร้างเมื่อ16 มกราคม 2547นะครับก็อาจารย์ก็ซื้อ547ไปนะครับหลายใบอยู่นะครับหลายใบอยู่นะครับ ก็ แล้วแต่ท่านชอบเนาะนะครับอันนี้เป็นเลขความฝันนะครับเลขความฝันนะครับ เลขความฝันของที่นี่ ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผม ได้ติดตามมานะครับก็พอดีนะครับก็เพิ่งได้ข่าวนะครับวันที่ไปที่บ้านดงน้อยนะครับไปที่บ้านดงน้อยก็ได้ข่าวมาจากชาวบ้านเล่าถึงที่นี่นะครับว่า ท่านได้ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่จากที่เนี่ยติดต่อกันนะ งวดที่3ที่ผ่านมาเป็น3งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่4แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะโดนใจของท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่ง ตัวเลขอีกหนึ่งทางด้านศาสตร์นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขเพราะว่าเราก็มาตามให้นะมา ได้ข่าวดีๆ เราก็พยายามที่จะมาทำให้นะครับ วันนี้นะครับ ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็ อยากให้ตัวเลขครับ แบบนี้ ออกอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยชาวบ้านก็เนี่ยข้างหลังผมนะครับ ชาวบ้านก็กำลังมาช่วยกันรวมตัวกันมาช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะ ร่วมกันสร้างเป็น เขาเรียกศาลานะครับศาลาของเจ้าที่นะครับของเจ้าที่ก็มีศาลของตายายแล้วก็มีศาลตะเคียนแล้วก็ตอนนี้ก็ทำศาลของเจ้าที่นะครับอ่ะ หนึ่งตัวเลขที่ท่านให้มานะครับก็คือ 547 นะครับ 547 นะครับก็ถือว่าถ้าท่านชอบก็ลองเอาไปซื้อไปเสี่ยงไปค้นหาดูเนาะถ้าชอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ผมประวัติพันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ ลุมละลังเลยเนี่ย
ลุมละลังเลย
ลังอะไรล่ะ ต้องถามก่อน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าหรือว่า สปอนเซอร์หรือว่าM100 อันนี้ FC นะครับ FC หลายคนหลายท่านมากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อะไร
ใจถึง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 พึ่งได้ ต้องเซ็นก่อนต้องเซ็นก่อนต้องบอกกล่าวก่อน
คนใต้เขาก็บอกให้จบให้เพื่อน เอากันรถเอา